สี่อย่าง สำเนียก กำจัด อดทน ไปได้เร็ว ภิกษุผู้มีความประเสริฐ ก็ต้องมีความสำเนียก ว่าตัวเองเป็นพระ ทำไว้ในใจโดยแยบคาย โยนิโสมนสิการะ ซึ่งข้ออรรถข้อธรรม ซึ่งศีลสมาธิปัญญา ในความสำนึก สำเนียกว่าเราเป็นพระ ในศีลในธรรมในวินัย กำจัด พยาบาทเกิดขึ้น กามวิตกเกิดขึ้น วิหิงสาวิตกเกิดขึ้น ความเบียดเบียนเกิดขึ้น บาปอกุศลต่างๆ ต้องรีบกำจัด ดับตั้งแต่เป็นความคิดนะ อย่าปรุงไป อย่าแต่งไป อดทน ทุกอย่างนะครับ อดทนมี3แบบ 1 อดทนต่อหน้าที่การงาน ถ้าเป็นชาวโลก ถ้าเป็นเราก็ข้อวัตรปฏิบัติ ตื่นแต่เช้าลงทุกอย่างนี่ อดทน อดทนได้ก็อยู่ได้ อยู่ให้เป็นก็เย็นได้ อดทนที่2คือ อดทนต่อเวทนาความเจ็บปวด เวลาเจ็บไข้ไม่สบาย อันนี้มันเสียดแทงในใจนะ มันมีความปรุงแต่งกลัวตายว่ามันน้อยออกจะมาเป็นพวงเป็นกระบวนเลยนะ
ครับ
เป็นอดทนได้ยาก ก็เป็นอย่างกลาง แต่อดทนที่3 อธิวาสนขันติ คืออดทนอย่างยิ่งต่อกิเลสที่เสียดแทงในใจการปรุงแต่งของเราหรือคนอื่นหยิบยื่นให้ ประการที่4 ภิกษุผู้ประเสริฐต้องไปได้เร็ว ต้องไปได้ไว ไปในที่ที่ไม่เคยไป ในศีลสมาธิปัญญา ดับสังขาร ดับอุปธิ ดับตัณหา ไปสู่พระนิพพาน ไม่ผ่านตัวเองไม่ผ่านคนอื่น มุ่งมั่นตั้งมั่นครับ อนุโมทนานะ
สาธุครับผม
ขอให้ ทุกท่านเจริญในพระธรรมวินัยแห่งองค์พระศาสดายิ่งขึ้นไป
สาธุครับผม
จะคงมั่น ซื่อตรง องค์พุทธะ พุทธัสสะ หัสสมิ ทาโสวะ ลูกขอย้ำ มุ่งขจัด ความหลับไหล ใจมืดดำ จะน้อมนำ ใฝ่ทานศีล ภาวนา มาเข้าวัด คุณธรรม เพื่อย้ำจิต น้อมชีวิต ยกจิตให้ ไกลตัณหา สิ่งใดผิด ขอปรับปรุง ด้วยศรัทธา เพิ่มคุณค่า ให้เลิศกว่า คำว่าคน